สวัสดีค่ะมากินแกงเขียวหวานกันนะคะ นี่นะคะมีพริกด้วยตอนเนี้ย ปลากรายนะคะเต็มจานนี้เลยนะคะหิวโอ้โหแล้วก็มีพริกนะคะ อันนี้ปลานะคะแล้วก็มีมะเขือเยอะๆนะคะ มีทั้งขนมจีนนะคะ เราเอาข้าวปนด้วยนะเราจะกินสองอย่าง นะคะ นี่นะคะขนมจีน ข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ คลุกลงไปเลยนะคะกินมะเขือเยอะดีมะเขือข้าวต้ม มันนิ่มดีค่ะมะเขือเปราะ มันนิ่มมากๆ อร่อยอร่อยนะคะไม่ได้พูดเลยเลย แซ่บๆอร่อยค่ะกำลังกินนี่คู่กับพริกนะคะ เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยอร่อยนะคะจานใหญ่เลยค่ะ อืม เห็นไหมคะเนี่ยกินกันอร่อยไหม ชามใหญ่ขนาดนี้ พริกด้วย แต่จริงแล้วถ้าเราซอยพริกใส่ไปมันก็อร่อยนะคะ ชอบแบบนี้แหละค่ะ ง่ายดีจานเดียวจบ กินข้าวราดจานเดียวจบจบจบ ไม่ต้องแบเอ่อกินหลายๆอย่าง นี่เป็นปลา ปลากาย อร่อย เดี๋ยวดูว่าเราจะกินเม็ดนี้นะครับเผ็ดขนาดไหน ตักไปเลย นะคะ ตัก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  มันจะลื่นนะคะเนี่ย ต้องใช้มือแต่ว่าเราราดกะทิเราใช้มือไม่ได้นะคะมันเละ เห็นไหมคะมีพริกนะคะถ้าแบบต้องการเผ็ดเหรอนี่ลองกินให้ดู นี่นี่นี่จับเส้นใส่ไปในนี้ นี่นะคะ กล้องหันไปหมดผิดนะคะขออภัยด้วย ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะ